นี่นะฮะ ผมแกล้งเอาที่โกยขยะของเฮียเงินมาซ่อน กับไม้กวาดเขา ผมเอามาซ่อนไว้ที่นี่ต้นไม้ <laughs> แล้วดูครับ มันเข็นรถมาเฉยเลย ไม่สนใจเลย ไม่รู้ตัว <laughs> หายังอยู่นี่
ลูกกระแส
ฮะ เอาบ่กวดใบไม้บ่
ฮะ
บ่กวดใบไม้บ่ อันนี้เดี๋ยวเขาเคลียร์เองก็ได้
ไม่กวาดที่สัตว์
<laughs> ยัง
ไม่กวาดคือบ่เห็น
เอา เอาเอาไว้ใส่เรา ใส่เราไม่กวาดนั่นก็เห็นแต่กุ้งเต้า เอาอย่างไงแม่อยู่ใส่